งาน อินเตอร์แมค สองพันสิบห้า และงาน ซับคอนไทยแลนด์ สองพันสิบห้า ก็เริ่มขึ้นแล้วนะคะ โดยมีการแสดงเทคโนโลยีเครื่องจักรกลและก็อุตสาหกรรม รับช่วงการผลิต คาดว่าจะมีผู้เข้าร่วมชมงานไม่ต่ำกว่า สี่หมื่น คน มูลค่าทางธุรกิจกว่า เจ็ดพัน ล้านบาทค่ะ นายจักรมณฑ์ ผาสุกวนิช รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเปิดงาน อินเตอร์แมค สองพันสิบห้า งานแสดงเทคโนโลยีเครื่องจักรระดับภูมิภาค ครั้งที่ สามสิบสอง และงานซับคอนไทยแลนด์ สองพันสิบห้า งานแสดงอุตสาหกรรมรับช่วงการผลิตครั้งที่ เก้า ซึ่งเป็นการจัดซื้อชิ้นส่วนอุตสาหกรรมที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคอาเซียน โดยกระทรวงอุตสาหกรรมจัดขึ้น เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันให้กับผู้ประกอบการ นอกจากนี้ยังเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการพบปะพูดคุย เพื่อจับคู่ทางธุรกิจ ที่ปีนี้มีบริษัทชั้นนำกว่า หนึ่งพันสองร้อย บริษัท จาก สี่สิบ ประเทศ เช่น ญี่ปุ่น สิงคโปร์ ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย เมียนมา เวียดนาม เข้าร่วมจัดแสดง โดย หนึ่งร้อยห้าสิบ รายการเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดที่เปิดตัวครั้งแรกในอาเซียน คาดว่าจะมีผู้เข้าร่วมชมงานมากกว่า สี่หมื่น คน จาก สี่สิบ ประเทศทั่วโลก และมีการจับคู่ธุรกิจไม่น้อยกว่า สี่พัน คู่ คิดเป็นมูลค่าทางธุรกิจกว่า เจ็ดพัน ล้านบาท เข้าร่วมชมงานได้จนถึงวันที่ สิบหก พฤษภาคมนี้ที่ไบเทคบางนา